สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพามาดูรถพ่วงข้างนะครับ พ่วงข้างเหมือนเดิมนะครับ ก็คันไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ รถเราเสร็จพร้อมกันสองคัน วันนี้ก็เลยมาให้ดูสองคันเลยนะครับ สองคันเลยก็คันแรกจะเป็นรถลูกชิ้นทอดเยาวราชเหมือนเดิม แล้วก็คันที่สองก็จะเป็นรถผลไม้ ดองนะครับ หรือผลไม้สดนะครับ ขายคู่กันนะครับ ก็เรามาดูคันแรกก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็อันนี้จะเป็น กว้างนิดนึง 75 ลูกค้าต้องการ 75 นะครับ แล้วความยาว 130 นะครับ หม้อเบอร์ 26 นะครับ ตัวนี้หม้อเบอร์เล็กเล็กนะครับ แล้วก็ส่วนข้างล่างก็เดี๋ยวนี้มีพื้นที่นิดหน่อยนะครับ เอาไว้เหยียบขึ้นให้เหยียบ เด็กปีนขึ้นดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้โช้คคู่เดียวนิ่มๆนะครับ โช้คคู่เดียว แล้วก็ ข้างบนก็หลังคาผ้าใบ นะครับ กันสาดอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ดึงออกให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้มีให้หนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็ 13,400 บาท คันนี้นะครับ แล้วมาดูคันที่สองรถขายผลไม้นะครับ ผลไม้ก็จะเป็น 80 เซน114นะครับ ความยาว 114 แล้วก็ล้อแม็กอันนี้เจ้านี้เอาโช้ค สองคู่ ล้อแม็กเหมือนเดิมแล้วก็ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ใหญ่มากมีต่อเติมด้านท้ายนิดหน่อยนะครับ ต่อเติมด้านท้ายก็อันนี้เอาไว้วางกล่องโฟมเวลาสำรองนะครับสำรองแช่เย็นอะไรก็แล้วแต่ส่วนมากวางได้ประมาณนี้นะครับ เราต่อยื่นให้นะครับ ชุดนี้โช้คสองคู่โช้คสองคู่ราคา 13,500 บาทคันนี้นะครับ ก็มีกันสาดให้หนึ่งตัวเหมือนกัน กันสาดให้นะครับ นี่นะครับ มีกันสาดให้ คันละอันหนึ่งอันนะครับ เรามีให้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ก็ เบาๆนะครับ ก็มารีวิวให้รถจบ แล้วก็มารีวิวให้เอาสั้นๆนะครับที่จริงตัวรถแบบของเรามันไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะขายแล้วมาตกแต่งข้างบนก็อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้จบคลิปสั้นๆนะครับสองคันรีวิวนิดเดียวก็พอละนะครับ ก็เอาพอประมาณนะครับ ก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ